ฉันกดสั่งสร้อย tensorring แล้วนะคะ ซึ่งเป็น ทองแดงที่สร้างมาจากคลื่นความถี่นะ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่คนสมัยก่อนนะเขา ไม่ค่อยกินไม่ค่อยถ่าย แล้วเราคือในหัวเราก็จะคิดว่าโอเค มนุษย์จะอยู่ได้ต้องกินข้าวใช่ไหม แต่ข้าวที่กินไปนั้นอ่ะ มันก็ไปย่อยเป็นน้ำตาลเพื่อเก็บเป็นพลังงาน ซึ่ง อีพวกเนี้ย มันคือพลังงาน มึงจะต้องลืมพลังคลื่นเต่าอะไรที่มึงคิดอยู่ในหัวก่อนนะดราก้อนบอลแซดอะไรของพวกมึงน่ะ มันไม่ใช่นะ พลังปล่อยพลังอะไรนั่นน่ะ อันนั้นคือ ต้องแยกให้ออกนะ คือทุกอย่างคือคลื่นความถี่ เวลาฉันพูดถึงพลังก็คือพลังงาน การใช้พลังงานเหมือนน้ำมัน น้ำมันก็เป็นพลังงานอันเนี้ย เรากำลังพูดถึงแนวนี้กัน พลังคลื่นเต่านะลบออกจากหัวนะคะดราก้อนบอลไม่ใช่นะคะ เวลาเราใส่อันนี้ปุ๊บเนี่ย คือทุกอย่างมันคือคลื่นความถี่หมดเธอแม้กระทั่งอย่างที่ฉันพูดมาทุกคลิปนะคลื่น Wi-Fi คลื่นอะไรเนี่ยที่มันวิ่งเข้ามือถือของเราเนี่ย มันก็มาตามอากาศ มันก็มาตามอากาศ มันก็มาโผล่บนหน้าจอของเรา แต่เวลามันเดินทาง มันเดินทางผ่านอากาศผ่านคลื่นหมดเลย เหมือนกันเธอคิดว่าอาหารพวกเราเนี่ย มันจะทำแบบคลื่น Wi-Fi ไม่ได้เหรอ มันทำได้ค่ะ แต่ความรู้พวกนี้มันถูกปิดบังไว้ คนสมัยโบราณเขาถึงไม่ชอบกิน ไม่ชอบขี้ แล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหา ไม่มีปัญหาโรคอ้วนอะไร แล้วนอนแล้วใส่อันเนี้ย คนที่ซื้อใส่ไปแล้วนะ นอนน้อยแต่หลับเต็มอิ่ม นอนแบบ นอนน้อยกว่าเดิมเยอะ แต่ว่านอนอิ่มกว่าที่เคยนอนมา เข้าใจไหม ซึ่งฉันก็จะซื้อมาลองเองเลยนะคะ ก็หลายบาทอยู่ นะคะ ก็อันนี้จากช่างนุเลยนะจาก เพื่อนร่วมงานของช่างนุเลยที่เป็นช่าง 5 6 7 คนเนี่ยที่เขามีความรู้เรื่อง ไม่ใช่ว่า จะเอากำไลทองแดงอีแก้วอีคำจากใครก็ได้มาทำไม่ใช่นะมันจะต้องมีวิธีการทำคลื่นความถี่ ซึ่งเขาก็มีหนังสือของคุณปู่สลิม ที่เขาเนี่ยเวลากูอัดคลิปเนี่ยอีสัตว์ ขับมอไซค์อยู่นั่นแหละพวกขี้อ่ะ ควยตั้งนานไม่ขับ นะคะ <laughs> มันน่าโมโหไหม นี่แหละเดี๋ยวฉันจะลองซื้อมาดูว่า มันจะทำให้ฉัน ทานข้าวน้อยลงไหมเพราะว่าทุกอย่างมันคือพลังงานหมดเธอ แล้วมึงจะต้องลืมพลังคลื่นเต่าในหัวมึงด้วยนะกูพูดรอบที่ร้าน ทุกอย่างคือพลังงานทุกอย่างคือคลื่นความถี่เดี๋ยวฉันจะลองมาใส่ดู ว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็จะเอา energy จากรอบตัวมาใส่ ถ้ามันได้ผลจริงเธอโอ้ย เดี๋ยวฉันลองให้ดูเลยค่ะนี่ฉันเอาตัวฉันเป็นตัวทดลองเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนี่ยสั่งไปละเดี๋ยวเขาจะส่งมาโอเคนะ นอนน้อยจริงไหมกินข้าวน้อยจริงไหมซึ่งถ้ากินข้าวน้อยจริงๆอ่ะน้ำหนักเราก็จะลดลงโดยที่เราไม่ต้องไป อะไรชาเขียวมัทฉะ ปากกาอะไรของมันนะเราไม่ต้องแล้วเรามีเทคโนโลยีที่เขาแบนเขาไม่ให้ใครรู้เลยแต่มีคุณปู่สลิมที่เขา อีเจ้าของความรู้นี้ก็ตุยไปแล้วแก่แล้ว เหลือแต่หนังสือเนี่ยหนังสือพวกเนี้ย มันดีกว่าตามารถไฟที่พวกเธออ่านอีกกูบอกให้มันดีกว่าดิกชันนารีที่มึงต้องมาอ่านอีกเพราะมันเป็นสิ่งที่เราได้ใช้จริงคือเราไม่ต้องแดกอะไรเยอะกูก็อิ่ม มีพลังงานมา หล่อเลี้ยงร่างกายตลอดเวลาซึ่งเวลาเรากินข้าวกินหมูกินกะเพรากินอะไรมันก็เอาไปย่อยเป็นพลังงานให้ร่างกายเผาผลาญ เหมือนน้ำมันน่ะเหมือนกันเลยแต่อันเนี้ย เดี๋ยวคุณพี่ซื้อมาลองค่ะ เดี๋ยวคุณพี่ซื้อมาลองละเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตเนาะ